เกิดอะไรอีกแล้ว กรรมกรข่าวคุยนอกจอ ปลิวรอบที่สามหลังสรยุทธเอ่ยถึงชื่อคนสำคัญ จนสุดท้ายถึงขั้นต้องยกมือไหว้ จากกรณีล่าสุด วันที่ สิบห้า มิถุนายน หกหก ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอได้มีพูดถึงประเด็นนายคิมสิริทวีชัย กรรมการกำกับดูแลกิจการและการพัฒนาอย่างยั่งยืน และกรรมการผู้อำนวยการบมจ. อินทัชโฮลดิ้งซึ่งเป็นประธานการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี และเป็นคนเซ็นเอกสารบันทึกการประชุมโดยพิธีกร สรยุทธ ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า คิมยังอึน เพราะผ่านไปสามวันแล้ว ตั้งแต่มีหนังสือบอกจะตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ประธานคิมก็ยังนิ่งอยู่ถ้าไม่เรียกว่าคิมยังอึนแล้วจะเรียกว่าอะไร จากนั้นก็มีการกล่าวถึงแมวที่รับเข้ามาใหม่ ทันใดนั้นเอง คลิปก็ตัดไปหน้าตาเฉย ทั้งนี้ทางรายการได้เปิดไลฟ์ใหม่อีกคลิป ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสรยุทธและน้องไบรท์ถึงกับงงอย่างหนักว่าคลิปปลิวเพราะอะไรแถมคลิปใหม่มีคนดูเพียง สิบหก คนเท่านั้น จากนั้นสรยุทธก็กล่าวว่าท่านผู้ชม ตอนนี้สิ่งเดียวที่จะทำได้คือพนมมือแล้วสวดมนต์ พร้อมทำท่าประกอบพลางไปด้วยและเมื่อสวดมนต์เสร็จ ยอดคนดูเพิ่มเป็น สามร้อย ก่อนที่จะพุ่งไปเป็นหลักหมื่น อย่างไรก็ตามส่วนสาเหตุที่คลิปปลิวนะสรยุทธกล่าวกับน้องไบรท์แบบทีเล่นทีจริงว่า อาจจะเป็นเพราะเราไปพูดเรื่องซีรีส์เกาหลี ท่านประธานคิมประธานคิมอาจจะโกรธเป็นรายการข่าวมาเล่นซีรีส์เกาหลีทำไมเมื่อพูดจบสรยุทธก็ปล่อยให้น้องไบรท์จัดรายการ ส่วนตัวเองนั้นก็เดินออกนอกจอเพื่อไปเช็คว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายของใคร ทำไมคลิปถึงปลิวทำไมคนดูน้อยลง